สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็คงเป็นเดือนที่คุณก็ยังคงต้องวุ่นวายกับเรื่องงานกันอีกยาวเลยทีเดียวและเรื่องการเงินก็จะเริ่มดีหลังวันที่ 10 เป็นต้นไป ส่วนในเรื่องของงานเส้นทางของเรื่องงานทุกอย่างก็จะมุ่งมารวมอยู่ที่ตัวคุณ เรื่องของความรัก ถ้าจะให้ฟินมากๆก็ต้องเป็นช่วงปลายเดือนและถ้าเป็นเรื่องโชคลาภก็ยังคงเป็นโชคลาภที่ต้องอยู่ในที่ไกลๆหรือยังต้องมาจากความสูญเสีย เรามาดูรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพบกับผม Ooh Chatuchak ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภกันว่าในเดือนตุลาคม 2563 เนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเขาจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างและก็เช่นเคยนี่คือการทำนายทายทักดวงชะตาแบบรวมนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภกันนะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือดาวศุกร์นะครับ แต่ว่าในตอนนี้นะครับอีกปีครึ่งต่อจากนี้เลยแล้วกันนะครับดาวที่มาอยู่ในช่อง ลัคนาของชาวราศีพฤษภเนี่ยก็คือดาวราหูนะครับ ที่เขาบอกกันว่าดาวราหูอยู่ช่องไหนก็จะวุ่นวายช่องนั้น และตอนนี้ดาวราหูก็มาอยู่ในช่องตัวตนของคุณแน่นอนคุณก็คงจะมีความวุ่นวายทั้งเรื่องส่วนตัวของคุณในเรื่องต่างๆนะครับและดาวราหูเนี่ยเขามาจากเรื่องของการงานมาทับตัวตนเพราะฉะนั้นคุณก็คงนอกจากเรื่องความวุ่นวายที่เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วคุณก็ยังคงต้องมีความวุ่นวายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานอีกด้วยซึ่งก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้โดยหลักๆไปประมาณปีครึ่งส่วนรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างออกไปในแต่ละเดือนก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวตัวตนของคุณเนี่ยไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไปสัมพันธ์กับดาวอะไรมีอะไรมาสัมพันธ์บ้างนะครับอย่างเช่นในเดือนตุลาคมนี้นะครับช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวตัวตนของคุณเนี่ยก็มาอยู่ในเรื่องของพันธุอยู่ในราศีสิงห์นะครับพันธุหมายถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องเรื่องของความมั่นคงนะครับ ก็เวลาที่ตัวตนคุณมาอยู่ในเรื่องของพันธุนั่นก็อาจจะหมายความว่าคุณเองก็จะมีกิจกรรมมีเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยที่ช่วงนี้คุณจะมีสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับครอบครัวเป็นอย่างดีนะครับมีการไปมาหาสู่ด้วยกันเป็นอย่างดี แต่ก็มีเหตุให้คุณอาจจะต้องมีการไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเวลาที่ดาวราหูนะครับสัมพันธ์ถึงกับดาวอาทิตย์ได้นะครับเพราะว่าเขาตีโกณถึงกันได้นะครับ ก็เวลาคู่นี้ ส่งสัมพันธ์ถึงกันนะครับจะเกิดการร้อนที่อยู่มักจะไม่ค่อยได้อยู่ที่อยู่เท่าไหร่นะครับและก็ดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากเรื่องพันธุด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการเดินทางนะครับอย่างที่บอกนะครับอาจจะต้องไปมาหาสู่กับญาติพี่น้องนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ก็เป็นจากเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องด้วยนะครับก็จะคงจะต้องไม่ค่อยได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่ และเดี๋ยวพอวันที่10นะครับ ดาวพุธเขาถอยหลัง กลับมาอยู่ในราศีกันซึ่งคราวนี้พอดาวพุธถอยมาอยู่ในเรื่องของ ปุตตะหมายถึงลูกหลานบริวารนะครับ ลูกน้องนะครับสิ่งอะไรใหม่ๆและดาวราหูก็สามารถส่ง ผลถึงกับดาวพุธได้นะครับซึ่งอันนี้เป็นคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นก็อาจจะส่งผลให้ ก็อาจจะมีการหงุดหงิดนะครับมีเรื่องหงุดหงิดกับเรื่องของลูกหลานเกิดขึ้นได้บ้างนะครับเพราะว่ายังไงเป็นดาวคู่ศัตรูก็จะส่งผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะมีเรื่องของการหงุดหงิดการขัดใจกันแล้วแต่ว่าดาวพุธเนี่ยที่เขาอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับอยู่ในบ้านตัวเองได้เกษตรแล้วก็เป็นมหาอุดด้วยเพราะฉะนั้นผลที่เกิดมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับอาจจะเป็นความหงุดหงิดแล้วก็อาจจะเกิดจากการที่ ลูกหลานบริวารนะครับฉลาดนะครับมี การเถียงมีปากมีเสียงแบบมีการโต้เถียงนะครับเพราะว่าดาวพุธเขาเด่นนะครับดาวลูกหลานเด่นด้วยก็อาจจะแบบทั้งเรื่องไหวพริบนะครับมีการเถียงอะไรต่างๆก็อาจจะก่อให้เกิดความหงุดหงิดใจได้ในช่วงนี้และพอ17นะครับดาว อาทิตย์ย้ายออกนะครับความร้อนที่อยู่นะครับก็อาจจะมีโอกาสได้อยู่บ้านมากขึ้นนะครับในช่วงนั้นพอ24นะครับดาวศุกร์เขาก็เดินหน้ามาอยู่ในราศีกันนะครับดาวศุกร์นี่ก็คือตัวตนของคุณเองมาอยู่ในเรื่องของปุตตะปุตตะหมายถึงอะไรใหม่ๆการเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็มาอยู่ร่วมกับดาวพุธเจ้าของบ้านนะครับดาวพุธเนี่ยมาจากเรื่องของการเงินหมายถึงเรื่องของธุรกิจเรื่องของรายได้นะครับแล้วก็เรื่องของอะไรใหม่ๆการลงทุนด้วยคุณก็อาจจะมีการเริ่มธุรกิจหรือว่ามีการลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะครับซึ่งเป็นงานธุรกิจนะครับหรือเป็นการลงทุนที่ก็ดูดีด้วยนะครับเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ย คู่นี้เนี่ยมันคู่มีเสน่ห์คราวนี้พอถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจก็อาจจะเป็นธุรกิจที่ดูดีและดูไปได้สวยด้วยนะครับภาพลักษณ์ที่ดีนะครับแล้วก็คู่นี้เป็นคู่ธาตุด้วยนะครับก็จะส่งผลที่ดีทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวคุณและก็เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการเงินของคุณแล้วก็ในช่วงนั้นนะครับ ดาวพุธเนี่ยเขาก็เลิกเดินถอยหลังและเขาก็เดินหน้าปกติและดาวตัวตนของคุณเนี่ยก็เล็งไปก็จะเจอกับดาวอังคารซึ่งย้ายมาเนี่ยนะครับเป็นคู่มิตรกันถือว่าเป็นธุรกิจที่เริ่มที่ดูดีแล้วก็จะได้รับการสนับสนุน ได้รับการช่วยเหลือการส่งเสริมที่ดีด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพุธเขาก็โคจรอยู่ในราศีตุลในเรื่องของภพอริอริหมายถึงปัญหาอุปสรรคความขัดข้องคู่แข่งศัตรูเวลาที่ดาวการเงินไปอยู่ในเรื่องของอริแน่นอนครับก็คงหมายความว่าการเงินของคุณก็อาจจะมีสภาวะของการติดขัดขาดสภาพคล่องนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินในช่วงนั้นนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่10นะครับดาวพุธเนี่ยเขาก็จะเดินถอยหลังนะครับเข้ามาอยู่ในภพปุตตะปุตตะคืออะไรใหม่ๆนะครับสิ่งอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวารก็ได้ ในช่วงนั้นนะครับถ้าเป็นเรื่องของเหตุการณ์เรื่องของค่าใช้จ่ายคุณเองเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะต้องเกิดขึ้นกับเรื่องของลูกหลานบริวารหรือลูกน้องลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่า ดาวราหูกับดาวพุธที่ส่งผลถึงกันได้เนี่ยนะครับเขาเป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายแต่ว่าในเรื่องของดาวการเงินของคุณเนี่ยมันมีความแข็งแรงมันอยู่ในบ้านตัวเองนะครับได้เกษตรได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับเพราะฉะนั้นมีความแข็งแรงก็อาจจะเป็นแค่ค่าใช้จ่ายบางส่วนเท่านั้น และถ้ามองในเรื่องของธุรกิจนะครับเวลาที่ดาวการเงินไปอยู่ในเรื่องของภพปุตตะก็อาจจะหมายความว่าคุณจะมีช่องทางธุรกิจใหม่ๆที่เข้ามานะครับหรือคุณอาจจะมีการลงทุนในธุรกิจเกิดขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่เวลาที่มีการลงทุนอะไรใหม่ๆก็จะต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับและคุณเองเนี่ยก็อาจจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการเงินเนี่ยจากทางครอบครัวด้วยก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่า ตัวดาวอาทิตย์ที่อยู่ร่วมกับดาวการเงินของคุณเนี่ยเขามาจากเรื่องของพันธุหมายถึงครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะได้รับการสนับสนุนจากทางครอบครัวด้วยเช่นกัน และพอวันที่17นะครับดาวอาทิตย์ซึ่งเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยย้ายออกไปนะครับเรื่องการเงินการลงทุนของคุณก็ยังคงมีอยู่ธุรกิจของคุณก็ยังสร้างรายได้นะครับยังมีช่องทางในการหารายได้ที่ดีในช่วงนั้น และพอวันที่24นะครับดาวศุกร์เนี่ย ซึ่งเป็นตัวตนของคุณเนี่ยก็โคจรเข้ามาอยู่ร่วมกับเรื่องของธุรกิจการเงินการทองในเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับการใหม่ๆแล้วก็เกี่ยวกับการลงทุนนั่นหมายความว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณเองเนี่ยก็อาจจะมีความตื่นตัวนะครับกับการที่เต็มที่กับการที่จะทำอะไรใหม่ๆการทำธุรกิจใหม่ๆหรือการมองหาช่องทางธุรกิจที่ทำอะไรต่ออะไรใหม่ๆเพิ่มด้วยนะครับ และตอนที่ดาว ศุกร์มาอยู่ร่วมกับดาวพุธตอนนี้นะครับก็ นี่ก็คือคู่ธาตุน้ำนะครับจะส่งผลที่ดีนะครับแล้วก็ประกอบกับในช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายมาเนี่ยดาวอังคารเขาก็อยู่ตำแหน่งโชคลาภอยู่แล้วนะครับก็เป็นคู่มิตรกับดาวศุกร์ก็คือเป็นคู่มิตรกับตัวคุณแล้วก็ส่งผลในเรื่องที่ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการมีคนมาร่วมธุรกิจนะครับหรือว่าร่วมการสนับสนุนเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยมาจากภพปัตตนิอาจจะหมายถึงการร่วมกันหรือการมีหุ้นส่วนในธุรกิจร่วมเข้ามาด้วยก็ได้นะครับซึ่งถือว่าในช่วงนั้นเรื่องของธุรกิจและสิ่งที่คุณทำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องดีเพราะว่าดาวการเงินเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับมีเป็นมหาอุดนะครับโดดเด่นแล้วก็มีความเข้มแข็งกับการเป็นเกษตรและในช่วงปลายเดือนช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายมาเนี่ยดาวพุธเขาก็เลิกเดินถอยหลังแล้วก็คือเดินไปข้างหน้าปกติแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงที่จะมีเรื่องของเงินทองเข้ามา อย่างดี เรามาดูเรื่องงานของชาวลัคนาราศีพฤษภกันนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวราหูนะครับซึ่งแน่นอนครับไม่ใช่เฉพาะเดือนนี้นะครับปีครึ่งต่อจากนี้นะครับดาวราหูเนี่ยก็มาโคจรอยู่ในราศีพฤษภซึ่งมาทับตัวตนของคุณเลยมาทับลัคนานั่นหมายความว่า เรื่องของการงานเนี่ยมันก็จะวิ่งพุ่งเข้ามาสู่ตัวตนของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นงานจากทางไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะมารวมอยู่ที่ตัวคุณเพราะฉะนั้นคุณเองเนี่ยก็คงจะต้องมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็จริงๆกรรมะเนี่ยหมายถึงเรื่องของการกระทำของตัวเองก็ได้นะครับคุณก็จะต้องยุ่งเรื่องกับเรื่องการงานที่เข้ามาแล้วก็การกระทำของคุณเองต่างๆเนี่ยจะมีความวุ่นวายพอสมควรเลย ซึ่งเวลาที่การงานมาวุ่นวายกับตัวคุณพอสมควรเนี่ยมันก็หมายความว่าคุณก็ยังคงมีงานเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับหรือถ้าเกิดใครที่ว่างงานก็คงว่างไม่นานนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภเพราะว่ามันมีความวุ่นวายในเรื่องของการงานเกิดขึ้นและก็จะเป็นอย่างนี้ไปยาวๆนะครับแต่ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ คุณก็อาจจะมีความแปรปรวนในเรื่องของการงานหน่อยในช่วงต้นเดือนนะครับเพราะว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายพื้นที่ในที่ทำงานนะครับหรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนโต๊ะทำงานอะไรต่างๆนะครับสถานที่อาจจะมีบ้างเพราะว่าเวลาที่ดาว ราหูกับดาวอาทิตย์ส่งผลถึงกันเนี่ยคู่นี้เจอกันมักจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและก็ประกอบกับดาวอาทิตย์เนี่ยก็มาจากเรื่องของพันธุนะครับ ถ้าอาจจะไม่ได้มีการย้ายหรือเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่นั่งที่ทำงานอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานนะครับซึ่งบางทีเนี่ย คำว่าพันธุเนี่ยมันหมายถึงธรรมเนียมปฏิบัติหรืออะไรที่ปฏิบัติต่อๆกันมาปฏิบัติแบบเดิมๆนะครับคุณอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้ทำแบบเดิมๆจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้างเพราะว่า ดาวมันมีผลกับเรื่องของการแปรปรวนหรือการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น และพอหลังวันที่ 9 ตุลานะครับ ดาวอังคารเนี่ยเขาก็ย้ายนะครับมาอยู่ในราศีมีนในเรื่องของลาภะซึ่งพอดาวอังคารย้ายมาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเขาก็จะดาวอังคารก็จะโยกหลังดาวราหู ซึ่งส่งผลถึงลัคนาของคุณโยกหลังลัคนาด้วยนะครับ เวลาดาวที่มันโยกหลังถึงกันก็จะส่งผลถึงกันได้ ซึ่งดาวอังคารกับดาวราหูเนี่ยเขาเป็นคู่ธาตุกัน เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลส่งเสริมกันในทางที่ดีนะครับ ดาวอังคารเนี่ยมีความหมายอีกความหมายหนึ่งก็คือเรื่องของปัตตนิ ถ้าในเรื่องของการงานก็อาจจะหมายถึงเรื่องของหุ้นส่วนนะครับ หรือหมายถึงคู่ครองก็ได้ ก็อาจจะมีเรื่องของหุ้นส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานของคุณในช่วงหลังวันที่ 9 นะครับ เพราะว่าคู่นี้นะครับส่งผลถึงกันในทางที่ดีนะครับ และเวลาที่เป็นดาวคู่ธาตุเนี่ยบางทีคนที่มาร่วมเนี่ยนะครับถ้าเป็นคู่ธาตุบางทีเขาก็อาจจะเป็นมองเป็นเรื่องของญาติพี่น้องด้วยก็ได้นะครับ ถ้ามองนอกจากเรื่องของพันธุแล้วเนี่ยเวลาอะไรที่เป็นเกี่ยวกับคู่ธาตุเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆเชื้อสายเดียวกันอะไรประมาณแบบนี้นะครับ ก็คือมองเป็นเรื่องของญาติพี่น้องก็ได้นะครับ ญาติพี่น้องก็อาจจะมีการส่งงานมาให้ มีการติดต่องานมาให้ หรือมีการร่วมเกี่ยวกับเรื่องของงานของคุณด้วยก็ได้เช่นกันนะครับ และพอวันที่ 10 ดาวพุธ ถอยหลังมานะครับ ก็ส่งผลอาจจะมีปัญหากับเรื่องของลูกน้องบ้างนะครับ จุกจิกนิดหน่อย อาจจะเป็นเพราะลูกน้องเขาก็ฉลาดนะครับ อาจจะมีการ รู้มากรู้ดีเกินไปในบางครั้งนะครับ เพราะว่าดาวเขาได้ตำแหน่งเด่นนะครับ ทั้งมหาอุดและทั้งเกษตร แต่ว่ามันเป็นคู่ศัตรูกัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะส่งผลให้เกิดการขัดกันนิดๆนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไร เพราะว่าดาวเขาได้ตำแหน่งดีนะครับ และพอ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายไปนะครับ พอ 24 ดาวศุกร์ตัวตนของคุณย้ายมาร่วมนะครับ แล้วก็ส่งผลนะครับ ดาวศุกร์กับดาวพุธเป็นดาวคู่ธาตุน้ำก็ส่งผลในทางที่ดีนะครับ เพราะดาว พุธของคุณเป็นเรื่องของการเงินที่เข้ามาอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าในช่วงนี้นะครับ ในเรื่องของงานของคุณที่มีการได้รับการส่งเสริมนะครับ มีคู่มิตรที่มาร่วมที่ดีเนี่ยก็จะส่งผลให้เกิดรายได้ทางการเงิน ที่ดีด้วยเช่นกันในช่วงปลายเดือน มาดูเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภกันบ้างนะครับ ดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือดาวอังคารนะครับ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวอังคารเขาก็โคจรอยู่ในบ้านตัวเอง แต่อยู่ในภพวินาศแน่นอนครับคำว่าวินาศหมายถึงการอยู่นิ่งๆ การจบสิ้น การ พังทลายลงลักษณะแบบนั้นนะครับเวลาดาวความรักไปอยู่ในเรื่องของวินาศก็อาจจะหมายความว่าช่วงความรักของคุณเนี่ยมันจะดูแบบนิ่งๆนะครับดูไม่ค่อยมีการขยับเขยื้อนไม่ค่อยมีความรู้สึกอะไร ต่อกันนะครับ และก็ประกอบกับเวลาที่ดาวความรักของคุณนะครับอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูและทั้งดาวความรักของคุณและดาวมฤตยูก็เดินถอยหลังนะครับเวลาความรักไปอยู่ร่วมกับมฤตยูนะครับมันก็จะดูหม่นๆหน่อยนะครับ และจริงๆความรักอยู่ในภพวินาศมันก็อึดอัดอยู่แล้วนะครับอึดอัดด้วยมันก็จะดูหม่นๆนะครับลักษณะแบบนั้น แต่มันก็จะเป็นแค่ประมาณ9วันเพราะวันที่9เนี่ยนะครับดาวอังคารดาวความรักของคุณเนี่ยก็จะถอยหลังนะครับ ยังเดินถอยหลังอยู่แต่ว่าถอยหลังไปอยู่ในภพลาภะ ลาภะหมายถึงโชคลาภความสำเร็จอะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆนะครับอะไรที่มันมีแต่ผลประโยชน์ลักษณะแบบนี้เข้ามาเวลาที่ดาวความรักคุณไปอยู่ในเรื่องของลาภะนะครับก็หมายความว่าความรักของคุณเนี่ยก็จะดูสดชื่นดูสดใสนะครับดูอิ่มเอิบเลยแหละนะครับถ้าเป็นตัวคุณเองก็จะเป็นช่วงที่คุณก็ดูมีเสน่ห์นะครับแต่มันก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นสุดนะครับเพราะว่าดาวมันยังเดินถอยหลังแต่มันก็ยังชัดเจนว่ามันจะมีความสุขมีความอิ่มเอิบในเรื่องของความรักมากขึ้นแต่มันยังมีเรื่องของความหงุดหงิดใจอยู่บ้างนะครับระหว่างกันเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะ ดาวอังคารนะครับก็ยังโคจรสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้น มันยังคงมีเรื่องของความหงุดหงิดใจอยู่บ้างนะครับและเดี๋ยวพอวันที่10นะครับดาวพุธถอยหลังมานะครับพอวันที่17ดาวอาทิตย์ย้ายออกไป พอดาวคู่ศัตรูออกไปเนี่ยความหงุดหงิดใจก็จะไม่มีแล้ว และพอวันที่24นะครับดาวตัวตนของคุณเนี่ยก็ย้ายเข้ามาอยู่ในภพปุตตะ เวลาอยู่ในภพปุตตะเนี่ยมันจะมีความสุขความสำราญดีด้วยอยู่แล้วนะครับมันเหมือนรู้สึกเหมือนได้เริ่มอะไรใหม่ๆกลับมาเฟรชอีกครั้งหนึ่งลักษณะแบบนี้นะครับและดาวศุกร์มาอยู่ร่วมกับดาวพุธดาวคู่นี้คือดาวเขาเรียกดาวคู่เสน่ห์มันก็เป็นช่วงที่คุณเองเนี่ย ก็มีเสน่ห์นะครับความรักของคุณอยู่ในช่องลาภะก็ดูอิ่มเอิบคนรักของคุณเวลาไปอยู่ในลาภะก็มีเสน่ห์เช่นกันเพราะฉะนั้น แล้วก็ดาวศุกร์นะครับเล็งกับดาวความรักหรือคนรักของคุณเนี่ยก็เป็นคู่มิตรกันที่ดีในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่รู้สึกดีนะครับถือว่าฟินมากๆเลยก็จะมีหักคะแนนอยู่บ้างก็ตรงแค่ดาวความรักมันยังเดินถอยหลังอยู่ มันก็อาจจะเป็นการบางครั้งก็อาจจะแบบแสดงออกไม่เต็มที่ลักษณะแบบนี้นะครับมันก็เลยยังฟินได้ไม่สุดและสำหรับคนโสดนะครับในเดือนนี้นะครับถ้าเป็นช่วงต้นเดือนนะครับตอนที่ดาวความรักของคุณอยู่ในวินาศเนี่ยช่วงนี้ไม่น่าจะเหมาะกับเรื่องของความรักนะครับที่จะเข้ามานะครับอาจจะเป็นเพราะคุณเองก็อาจจะไม่ได้สนใจก็ได้ตอนนั้นอาจจะไม่ได้โฟกัสเพราะว่า คุณเองก็อาจจะต้องมีเรื่องของงานที่มันวุ่นวายอยู่นะครับแล้วว่าเวลาดาวความรักตกวินาศเนี่ยนะครับ ถึงถ้าเกิดคุณสนใจนะครับช่วงนั้นที่เข้ามาความรักก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับเวลาดาวความรักไปอยู่ในวินาศเนี่ยบางทีเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการปิดบังการซ่อนเร้นเพราะว่าวินาศมันหมายถึงการปกปิดการซ่อนเร้นก็ได้คุณก็อาจจะต้องระมัดระวังให้ดีอาจจะโดนซ่อนเร้นนะครับอาจจะต้องไปเป็นความรักที่แบบลับๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องระมัดระวังแต่ช่วงที่ดีก็คือ วันที่24ไปแล้วหลังวันที่24นะครับเวลาที่ตัวตนคุณก็ไปอยู่ในภพปุตตะ คุณเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจออะไรใหม่ๆจะเจอคนใหม่ด้วยนะครับและก็เป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยก็มีเสน่ห์มากๆนะครับแถมดาวความรักของคุณก็มีเสน่ห์ความรักของคุณมี ไปอยู่ในเรื่องลาภะคุณมีโชคลาภจากทางความรักมีโชคลาภจากเรื่องของเพศตรงข้ามนะครับ และเวลาที่ดาว ความรักเดินถอยหลังบางทีก็อาจจะมี เรื่องของคนเก่าๆความรักเก่าๆกลับมาปฏิสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะครับเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสทั้งเจอกับเรื่องใหม่ๆความรักใหม่ๆแล้วก็มีโอกาสเจอกับทั้งความรักเก่าๆถือว่าเป็นช่วงที่ดีเลยในช่วงปลายเดือน มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภกันบ้างนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพฤหัสนะครับ ซึ่งในเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับดาวพฤหัสก็ยังโคจรอยู่ในบ้านตัวเองในเรื่องของภพมรณะนะครับมรณะหมายถึงไกล หมายถึงต่างถิ่นต่างแดนหมายถึงการสูญเสียหมายถึงเก่าก็ได้นะครับ เวลาที่ดาวเรื่องของโชคลาภนะครับไปอยู่ในเรื่องของมรณะ ถ้ามองแบบง่ายๆก็คือโชคลาภไม่ค่อยมีโชคลาภมันเสื่อมลงไปลักษณะแบบนี้นะครับหรือถ้าจะมีเรื่องของโชคลาภคุณก็อาจจะต้องไปเสาะหาในที่ที่มันอยู่ไกลๆนะครับโชคลาภจะมาจากที่ไกลๆ หรือโชคลาภจะมาจากการสูญเสีย นะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะเวลาที่ดาวโชคลาภไปอยู่ในเรื่องของมรณะนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นก็คือบางทีเนี่ยคุณอาจจะได้ มีโชคลาภจากการที่มีคนเอาของเก่ามาให้นะครับและในเดือนนี้นะครับดาวโชคลาภของคุณเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่มาจากเรื่องของสุภะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวมรณะกับสุภะนะครับดาวพฤหัสเป็นความหมายของมรณะด้วยนะครับโชคลาภมาอยู่ในเรื่องของมรณะกับสุภะบางทีคุณอาจจะได้เป็นพวกแบบ พระเครื่องเก่าๆคือพระบูชาเก่าๆลักษณะแบบนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้รับ มีโชคลาภจากการได้รับของแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ถ้าในเรื่องของเหตุการณ์ที่อาจจะต้องระมัดระวังก็อาจจะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านให้ดีนะครับเพราะว่าเวลาที่ดาวมรณะมาอยู่ร่วมกับดาวสุภะสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ คนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์นะครับก็อาจมรณะมันหมายถึงเรื่องของโรคภัยก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาที่ดาวเรื่องของมรณะอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะไม่เป็นอะไรรุนแรงนะครับเพราะว่าเขาถือว่าสุขภาพก็จะมีความเข้มแข็งแต่มันก็อาจจะต้องระวังไว้เวลาที่อยู่ร่วมกันเพราะว่าดาวสุภะมาอยู่ในมรณะก็อาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเกิดอยู่บ้างเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใส่ใจดูแลกันนิดนึง และสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับถ้าเกิดคุณจะเสี่ยงโชคจริงๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับคุณคงจะต้องไปเสาะแสวงหาโชคลาภจากในที่ไกลๆหรือคุณก็จะต้อง เสาะแสวงหาโชคลาภจากเหตุของความสูญเสียนะครับก็ต้องคำนวณและก็ต้องนึกเอานะครับว่าความสูญเสียอะไรที่มันจะเกี่ยวข้องและสามารถจะก่อให้เกิดโชคลาภได้ และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในแบบสไตล์ของ Ooh Chatuchak นะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกับผมใหม่กับผม Ooh Chatuchak สวัสดีครับ